โอ้ยดอกไม้หอมจังเลยนะเนี่ย
เอาไว้โกปินเร็ว
เราไม่ได้บอกว่าพี่ตา
เอาไว้สวยๆสิลูกเอาไว้สวยๆ
เอาว่าสวยๆสิคะไหนทำยังไง
แม่นี้ก่อน
<laughs> อ่ะหนูรักโกปินนะคะ อ่าไหว้ตักโกปินเร็วไหว้ตักโกปิน
เอ้ยขอบคุณค่ะโอ้
บ๊ายบาย
ย
<laughs> อ่าฟ้าใสด้วย
โอ้ ยรักจังเลยหอมหน่อยหอมหน่อย
หอมด้วยหอมด้วย อื
โอ้ยรักเหมือนลูกเลย
ม
บุญรักษานะคะ
<laughs>
อยากได้เหรอ
จะเอาให้จะเอาให้
อ่าเอาให้ให้หอม
อุ้ยหอมหอมไหม อุ้ยหอ
อื ม
ม
ทำไมก็ไม่ต้องใส่ชุดอันนี้ด้วย
ทำไมล่ะ
เอาให้กบปิ้นแล้ว
ไหนดมน้ำมาหอม
อ่า
น้องฟ้าให้กบปิ้นเอา
อืมบุญรักษาเรียนหนังสือเก่งๆนะเป็นเด็กดีนะลูกนะใครเห็นใครก็รักก็
เอาน้องฟ้าล่ะน้อง
น้อง
เอ็นดูนะค
ฟ้า
ฟ้าให้แล้วน้องฟ้าให้กบ
ะ
ฟันผุมา
ปิ้น
หอมโกปินยางหอมโกปิน
แล้ว
น้องฟ้าให้กบปิ้นเอากบปิ้นอ่ะให้ให้แล้วก็
ก่อน หอมโกปินก่อน
หนูหอมไม่ได้หนูมี
จ้าจ้า
เออเก่ง
ขี้มูก
จ้า
มากๆเลย
อ่ะไปจุ๊บด้วยไปจุ๊บด้วยไป
อ่าจุ๊บได้จุ๊บได้จุ๊บได้นะ
ไปจุ๊บ
อืม
อ๋อเยี่ยม
อื
โอ้ยชื่นใจ
มอ่
เยี่ยม
จังเลยอ่ะเอาคื
า
มาก
นเอาคืนเอาคืนหอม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 